สวัสดีค่ะ แม่มุ้ยกินแซ่บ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 สวัสดีค่ะแม่มุ้ยกินแซ่บจากช่อง YouTube มุ้ยกินแซ่บคราวนี้นะคะ เรามากินข้าวกันอีกแล้วนะคะ เรามากันที่กรุงเทพนะคะ มาที่สยามพารากอนนะคะ ก็วันนี้เราสั่งเมนูไปเยอะแยะมากมายเลยนะคะ แล้วก็เรามากับครอบครัวนี้นี่เรามากับครอบครัวใหญ่นะคะ แล้วก็ครอบครัวแม่มุ้ยกินแซ่บนะคะ นี่นะคะ มีป้าเฟิร์สนะคะ พี่ฟอร์ดนะคะเดี๋ยวส่วนสำหรับพี่ฟุกแล้วก็ป๊อปปี้ไปซื้อทิชชู่เปียกนะคะว่าตอนนี้เราติดทิชชู่เปียกกันมากนะคะ เราก็สั่งไปเยอะแยะมากมายหลายเมนูเลย แล้วใครที่ถามหาเด็กๆวันนี้เด็ก ๆ ไม่ได้มานะคะ คนที่เฝ้าเด็ก ๆ ก็คือพี่เจนนี่นะคะ แต่ไม่ต้องห่วงเลยว่าเฮ้ยเด็กๆไม่มาทำไมไม่พาลูกมากินของดีๆนะคะ ไม่ต้องห่วงเลยเพราะว่าเด็ก ๆ ได้กินของดีมากนะคะ อยู่ที่บ้านนะคะ เพราะว่ามีคนดูแลอย่างดีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเมนูกันเลยว่ามีอะไรน่าอร่อยกันบ้างนะ
น้ำ
นะคะ อันนี้ยำปูม้านะคะ เดี๋ยวเรามากินกันนะคะ อันนี้เนื้อออสเตรเลียจิ้มแจ่ว
ถึงไหม ไม่ไปไหนวะ อ๋อนี่
อืมอืม
น่าจะใช่ เอาคุณไม่กิน
อืม
เด็ดไหม
อืมยำอร่อยมากอะเฮ้ยยำยำปูม้าแต่ใส่ตะไคร้ลองกินดิอร่อย อืม
หมดแล้วหมด
แซ่บ
น่าจะเอาตัวปั๊มกระแทกน่าจะเอาตัวปั๊มเราง่ายกว่า
ปลอดฟุกอันนี้อร่อยที่สุดเลยตั้งแต่เคยกินมา
เนื้อออสเตรเลียนุ่มนุ่ม
ดีมากฟุกอร่อยมากๆฝากเอาใหม่เลยฟุกถ้าได้เนื้ออย่างเงี้ยถ้าเราถ้าเรากินกับน้ำเก๊กฮวยบูดบ้านเรานะยาวๆอ่ะเนื้ออร่อยมาก จริง เนื้ออร่อยมาก
นุ่มเลยไหม
อืมแล้วพวกเนาะหอมแบบ
แบบมัน
คือดีอ่ะ
แกงเราเห็ดหอมไหมคะ
อืมกรอบไปหลังยำใส่ตะไคร้พี่เพิ่งรู้ว่าใส่ตะไคร้อร่อยขนาดนี้แบบ คือแบบท่านผู้ชมเป็ดย่างน้ำตกอืมอ่ะอืมกระเทียมยังอร่อยเลยปอดกระเทียมย่างยังอร่อยเลยแกชิมชิมเป็ดดิ อืม อืม
อืมมามุ้ย
อืม แกงหน่อไม้
นี่ปอบเปี๊ยะปอบเปี๊ยะปูค่ะ
อร่อยมาก
พี่ แหวกปูหน่อย แหวกปูหน่อย ครับ
อืม อ่ะ
พอแล้วป่ะนี่เนี่ย
อุ้ย อันนี้เป็นปอบเปี๊ยะ อืม
น้ำให้พี่หน่อย น้ำน้ำเอาน้ำอย่างเดียว อร่อยมาก ปอบเปี๊ยะปู
อืม เดี๋ยวกลับไปจะไปทำให้กิน
สั่งอะไรไป
ข้าวเหนียวแม่สั่งมาสี่ อร่อย ข้าวเหนียวอร่อยมากเลยนะ เหนียวไม่เหนียวมาก เออ มันอร่อยอ่ะ มันแบบเป็นรสชาติอร่อยอ่ะ เข้าใจไหม อืม แบบฟิวชั่นอ่ะ แบบแม่ไม่ค่อยสันทัด แต่ว่าอร่อย อยากกินหลายเมนูเลยอ่ะ อร่อย
บอกเทืองเหมากล้องอ่ะ มาน้องไม่ทันลง
อร่อยมาก ทุกคนบอกเลยว่า ร้านชิลลี่ค่ะ อยู่ที่พารากอนชั้นล่างนะคะ วันนี้ถ้าใครอยากมากินก็ลองมากินดูบอกเลยว่ารสชาติอร่อย เนื้อย่างให้สิบเต็มสิบ นะ ไปก่อนนะคะ